กลับมาที่จังหวัดลพบุรีนะครับตอนนี้นะครับก็มีการติดตามการเตรียมความพร้อมในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะจัดเป็นครั้งที่ 37 แล้วในปี 2568 นะครับปีนี้เขากำหนดจัดขึ้น 14-23 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับได้เป็นประธานการประชุมเตรียมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2568 ครั้งที่ 37 นะครับโดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว นายประยูรสิริวัลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นางสุวจีสิริปัญโยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ส่วนราชการคณะกรรมการการจัดงานในภาคส่วนต่างๆเข้าร่วมนะครับที่ห้องประชุมเฟืองทองอนุสรณ์วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีโดยก่อนการประชุมก็มีพิธีมอบเกียรติบัตรแก่นายมงคลแจ้งนินซึ่งเป็นผู้ออกแบบโลโก้แผ่นดินงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพื่อใช้ประชาสัมพันธ์ในการจัดงานนะครับการประชุมครั้งนี้ติดตามความคืบหน้าของการดำเนินงานในภาคส่วนต่างๆในการเตรียมความพร้อมในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในปี 2568 ที่จะจัดขึ้นในช่วง 14-23 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ที่พระนารายณ์ราชนิเวศและโบราณสถานใกล้เคียงโดยปีนี้นะครับก็จะมีการประดับไฟโบราณสถานที่สวยงามและมีการแสดงจากเวทีกลางยิ่งใหญ่นะครับก็จะเปิดให้ชมฟรีตลอด 10 คืนโดยเอกลักษณ์ของงานนะครับก็คือการนุ่งโจงห่มสบายและก็การแต่งกายแบบชุดไทยเพื่อรำลึกถึงองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชผู้ทรงสร้างความเจริญให้กับเมืองลพบุรีทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูสืบสานศิลปวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยด้วยนะครับโดยจังหวัดลพบุรีนะครับก็ฝากเชิญชวนนะครับชาวลพบุรีหรือท่านใดสนใจคุณผู้ชมนะครับแต่งกายด้วยชุดไทยเพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงานนะครับการเป็นเจ้าบ้านที่ดีของชาวลพบุรีด้วยนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะไปร่วมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ครั้งที่ 37 ในระหว่างวันที่ 14-23 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ครับ